โอเคเนาะโจทย์ข้อนี้นะครับเขาก็ให้ wave function ของอนุภาคมาให้เรานะครับ นะซึ่งโชว์นะครับตามที่ผมวงสีแดงๆเนี่ยโดยที่ a มากกว่าศูนย์ใช่ไหม นะครับโดยที่ x อยู่ระหว่างลบ infinity ถึงบวก infinity นะครับเขาถามหาความน่าจะเป็น นะครับที่ x นะอยู่ระหว่าง ไม่ไม่เขาถามหาความน่าจะเป็นของอนุภาคที่อยู่ระหว่าง x เท่ากับลบ a ถึง x เท่ากับ a นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากสูตรที่คุณรู้กันก็คือความน่าจะเป็นนะครับ เราสามารถหาได้นะครับนะความน่าจะเป็นจาก ลบ a ถึง a เนี่ยนะครับเราสามารถหาจากการ integrate นะครับเอาลบ a ถึง a นะครับ แล้วก็ขนาดของ wave function มายกกำลังสองแล้วก็ dx ใช่ไหม โอเคป่ะนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมจะจับนะ wave function ยกกำลังสองคือจากสูตรที่คุณเห็นบางครั้งบางคราวคุณจะเห็นว่า มันจะมีฟอร์มหนึ่งครับที่สามารถเขียนลบ a ถึง a นะครับแต่เป็น wave function ที่เราทำการ conjugate โอเคไหมแล้วก็คูณ wave function ที่เรายังไม่ conjugate แล้วก็ dx ซะ โอเคป่ะคุณอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณพอตกราฟมาคุณจะเห็นว่า อันนี้คือ wave function ขึ้นกับ x ตัวนี้ก็คือ x ถูกไหมถ้าเกิด wave function ของเรามันมีฟังก์ชันแบบนี้วืบแบบนี้พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้คือป๊อปครับความน่าจะเป็นโอเคบอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะได้เป็น integrate ลบ a ถึง a นะครับผมจะจับตัวนี้ยกกำลังสอง ผมก็จะได้เป็น a นะครับส่วนด้วยกันกับ pi นะผมจะดึง a ส่วน pi ออกมา ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะอธิบายให้คุณละเอียดนิดนึงนะครับ วิธีการก็คืออันนี้คุณต้องมีความรู้ด้านการแก้สมการ ปริพันธ์นะครับคือการ integrate นะมันไม่เชิงว่าเป็นการแก้สมการคือการหาผลเฉลยการ integrate นะครับนะโดยที่ผมจะทำการสมมุตินะครับ นะครับสมมุติเป็นฟังก์ชันตรีโกณนะครับนะผมจะได้เซตา ใช่ไหมตัวนี้ก็คือได้ x ตัวนี้เป็น เป็น a ผมจะได้ว่า x ส่วน a ตัวนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ tan นะครับ tan ซีตา x ก็คือ a tan ซีตา dx ก็คือ diff tan ได้ sec กำลังสอง d เซตา โอเคไหมนะครับ นะเพราะฉะนั้นพอผมได้แบบนี้เสร็จเนี่ยผมจะเอาสิ่งที่ผมได้พวกนี้นะครับพารามิเตอร์ผมได้ไปยัดลงในนี้นะครับผมก็จะได้ว่า x ของผมคือ a a tan เซตาใช่ไหมก็เป็น a กำลังสอง ตาบวกกันกับ a กำลังสอง dx ก็คืออะไรครับ dx ก็คืออะไรวะ <laughs> dx ก็คือ a นี่ไง a sec กำลังสองเซตา d เซตา นะครับ ผมจะได้เป็น a ส่วน pi นะครับ นะจะได้เป็น integrate ลบ a ถึง a ด้านล่างนะครับ ผมจะดึง a กำลังสองออกมานะครับ ก็จะเหลือ tan กำลังสองซีตาบวกหนึ่งนะครับ คูณกับ a sec ตานะครับนะผมจะเห็นว่า a มันจะตัด a นะครับ ใช่ไหมเหลือด้านล่างเหลือตัวหนึ่งนะครับ โดย a ตัวนี้ก็จะตัดกับตัวนี้ก็จะหมดใช่ไหมนะครับ a ก็จะเหลือ sec ตาส่วนได้กันกับ tan กำลังสองเซตาบวกหนึ่งโอเคไหมนะครับ จากเอกลักษณ์นะครับ คุณจะพบว่าก้อนนี้มันก็คือ sec กำลังสองเซตานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดชูแวบกับก้อนนี้ โอเคไหมนะครับ ผมก็จะได้ว่ามันก็คือหนึ่งส่วนพาย integrate d เซตาโอเคปะนะครับ ซึ่งมันจะได้เป็นหนึ่งส่วนพายเซตาจากลบ a ถึง a ทีนี้คุณยังแทนเซตาไม่ได้เออไม่แทน a แทนลบ a ไม่ได้ เพราะว่าเซตาตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่คุณสมมุติขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะต้องหาเซตาจากตรงนี้เพื่อที่จะกลับไปแทนนี้แล้วแทนขอบเขต โอเคนะครับ ลบตรงนี้ออกก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่านะครับ ผมดูแบบนี้ครับว่าผมอยากจะรู้ว่าเซตาคืออะไรใช่ไหมผมผมดูจากตรงนี้นะครับ ผมจะได้ว่าเซตาก็คือ arc อะไรครับ arc tan x ส่วน a นี่สิ่งผมได้ครับ ผมจะได้เป็นหนึ่งส่วน pi integrate ลบ a นะครับ ถึง a ใช่ไหมนะครับ d เซตาเท่ากันกับหนึ่งส่วน pi เซตาคืออะไรเมื่อกี้ก็คือ arc tan x ส่วน a นะครับ จากไหนถึงไหนลบ a ถึง a เพราะฉะนั้นผมก็จะได้เป็นแทนขอบบนก่อนเสมอนะครับ แทน a เข้าไปก่อน a ส่วน a ลบกันกับ a นะครับ หลักของ arctan เนี่ยเราสามารถจับลบออกได้นะครับ ลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวก ใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมครับ ก้อนนี้คืออะไรครับ แทนของมุมอะไรเอ่ย มีผลลัพธ์นิดหนึ่งก็คือมุมสี่สิบห้าองศา มองเป็นเรเดียนดิ ก็คือพายส่วนสี่เรเดียสตอนนี้ก็พายส่วนสี่พายส่วนสี่บวกพายส่วนสี่ก็คือพายส่วนสองนะครับ สิ่งที่ผมได้จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง นะครับ หรือมองเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความที่จะเป็นจากลบ a ถึง a โอเค ข้อนี้ผมก็ตอบ หนึ่งส่วนสอง ครับข้อนี้ โอเค ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมก็คือ integrate ธรรมดานะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ มันวัดกันตอนที่คุณ integrate นี่แหละนะครับนะบางคนก็จำสูตรไม่ได้นะครับ มันมีสูตรลัดอยู่นะครับ มันไม่เชิงเป็นสูตรลัดเป็นผลเฉลยที่เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ออกมานะครับ มันมีอยู่ว่า integrate หนึ่งส่วน x กำลังสองบวก a กำลังสอง dx สิ่งที่เราได้มาคืออะไรครับ หนึ่งส่วน a arctan x ส่วน a บวก c โอเค นี่คือสูตร ผลเฉลยนะครับที่ที่คุณจะต้องรู้ว่า จากตรงเนี้ยนะครับ จากตรงเนี้ย มันมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร โอเคปะนะครับ มันมาจากตรงนี้เอง โอเค ประมาณนี้ครับ